สวัสดีค่ะ บัวบุษบง story ยินดีต้อนรับนะคะ ขอขอบคุณทุกๆท่านทุกๆกำลังใจที่มีส่วนในการผลักดันให้ บัวบุษบง story ได้ก้าวเข้ามาถึงจุดที่ผ่านพ้นของคนติดตาม หนึ่งพัน subscribe ไปแล้วนะคะ ก็ขอขอบคุณสำหรับทุกๆกำลังใจเลยนะคะ และในขณะนี้บัวบุษบง story ก็กำลังดำเนินการเพื่อที่จะให้ก้าวผ่านจำนวนของระยะเวลา ในการติดตามครบตามกำหนดตามที่ทาง YouTube กำหนดนะคะ ก็ขอรับการสนับสนุนจากพี่ๆน้องๆเพื่อนๆเช่นเคยนะคะ โดยบัวบุษบง story จะดำเนินการไลฟ์สด พูดคุยกับพี่น้องทุกๆวันในเวลาประมาณตีห้าถึงเก้านาฬิกาของทุกวันเลยนะคะ พี่ๆน้องๆเพื่อนๆท่านใดพอจะมีเวลาว่างก็เข้าไปพบปะทักทายพูดคุยกันได้ค่ะ และในคลิปนี้นะคะ ก็จะพาทุกท่านไปที่เขาใหญ่ค่ะ ไปชมความงามของดอกไม้ชนิดหนึ่ง สีเหลืองสวยงามมากค่ะ เธอจะบานสะพรั่งในช่วง ประมาณปลายปลายเดือนมกราถึงต้นต้นหรือกลางเดือนกุมภาพันธ์ของทุกๆปีค่ะ มีกลิ่นหอมอ่อนๆนะคะ เวลาที่เราเข้าไปใกล้ๆดอกไม้ชนิดนี้นะคะ เธอชื่อว่าดอก เหลืองชัชวาลค่ะ ซึ่งดอกเหลืองชัชวาลนี้นะคะ ก็จะมีกลีบที่บอบบางมากๆเลยค่ะ อะไรมากระทบนิดหน่อยก็ คอยแต่จะร่วงลงไปนะคะ ไม่ว่าจะเป็นฝน หรือลมที่เข้ามากระทบนะคะ เพียงนิดเดียวดอกก็พร้อมที่จะร่วงลงไปในทันทีเลยนะคะ พวกเรานะคะนัดหมายกันที่จะไปชมความงามของดอกเหลืองชัชวาลที่เขาใหญ่กันนะคะ นัดหมายกันหลายรอบเลยล่ะค่ะ เพราะว่าพอจะเดินทางไปก็ ได้ทราบข่าวว่ามีพายุเข้ามั่ง มีฝนตกมั่ง ทำให้ดอกที่กำลังเบ่งบาน หลุดร่วงลงไป เราก็ต้องรอระยะเวลา เพื่อให้ดอกเขาได้พักฟื้นตัวออกมานะคะ สำหรับท่านที่ชื่นชมและก็ชื่นชอบดอกไม้นะคะ ถ้าจะไปชมก็เตรียมตัวไว้นะคะ ประมาณเดือนมกราคมนะคะ ต่อด้วยเดือนกุมภาพันธ์นะคะ ก็หาข่าวดีๆนะ รอจังหวะดีๆ แล้วก็ไปชมความงดงามกันนะคะ ซึ่งในช่วงนั้นนะคะ ทั่วบริเวณเขาใหญ่นะคะ จะเต็มไปด้วยสีเหลืองสดใส ของดอกเหลืองชัชวาลนะคะ ซึ่งการที่เข้าไปชมดอกไม้ชนิดนี้นะคะ ก็มีหลายจุดที่ให้พวกเราเข้าไปชมกันนะคะ บางจุดก็ให้บริการเข้าไปชมได้ฟรีนะ แต่บางจุดก็ต้องเสียค่าใช้จ่ายเพื่อเข้าไปรับชมกันนะคะ ก็ต้องติดตามข่าวกันต่อไปนะคะว่าในปีหน้าที่กำลังจะมาถึงนี้ ดอกเหลืองชัชวาลจะเบ่งบานทั่วเขาใหญ่ ในช่วงของเดือนไหนกันนะคะพี่น้อง ซึ่งในช่วงของเวลานั้นนะคะ เราก็จะเห็นดอกเหลืองชัชวาลนะคะ ปกคลุมตึกและก็อาคารต่างๆเต็มไปหมดทั่วทั้งบริเวณเขาใหญ่กันเลยทีเดียวค่ะ งดงามมากๆเลยค่ะพี่น้องคะ นอกจากพวกเรานะคะจะชื่นชม ดอกเหลืองชัชวาลกันนะคะ ก็ยังมีอีกกลุ่มหนึ่งที่ชื่นชอบดอกเหลืองชัชวาลเช่นเดียวกัน กลุ่มนั้นก็คือผึ้งและแมลงต่างๆนะคะ ใครที่เข้าไปใกล้ๆดอกไม้เพื่อจะถ่ายภาพก็อย่าลืมนะ ระมัดระวังกันด้วยนะคะ ขอขอบคุณสำหรับการติดตามนะคะ หากท่านชอบคลิปนี้อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม และกดกระดิ่ง เพื่อเป็นกำลังใจในการจัดทำคลิปต่อๆไปด้วยนะคะ ขอบคุณมากๆค่ะ พบกันใหม่คลิปหน้านะคะ สำหรับคลิปนี้ขอบคุณและสวัสดีค่ะ